สวัสดีครับ ผมนายภูเนศ ดีมูลนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าพี่หมีภูนั่นเอง วันนี้นะครับ พี่หมีภูก็จะมาสอนวิธีการเล่นจะเข้เบื้องต้นนะครับ เราจะสอนด้วยวิธีการพันไม้ดีดจะเข้นะครับ ซึ่งเป็นปัจจัยหลักในการเล่นจะเข้กันเลยครับ ซึ่งวิธีการพันไม้ดีดจะเข้นะครับ ก็จะพันแบบนี้นะครับ เริ่มจากการนำไม้ดีดจะเข้นะครับ มาวางอยู่บนปลายนิ้วชี้ ใช้นิ้วกลางในการประคองนะครับทำให้ไม้ดีดจะเข้ตั้งตรง หลังจากนั้นนะครับ การพันเชือกนะครับ ให้เริ่มพันจากทางด้านซ้ายล่างนะครับ ไปทางด้านขวาบน ทำการพัน ซ้ำไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ พอเชือกเริ่มใกล้จะหมดนะครับ ให้ทำการ มัดคอไก่นะครับ รัดให้แน่น แล้วทำการอย่างนี้นะครับ ทางด้านบน ดึงนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นอย่างนี้ครับ สำหรับการพันไม้ดีดจะเข้นะครับ ก็จะขึ้นอยู่แต่ละเทคนิคของแต่ละบุคคลนะครับ ซึ่งเทคนิคที่พี่หมีภูได้นำมาสอนในวันนี้นะครับ ก็เป็นเทคนิคที่พี่เนี่ยใช้ในการพันไม้ดีดจะเข้ในการเล่นอยู่แล้วนะครับ ครับ หลังจากที่เรานะครับได้รู้วิธีการพันไม้ดีดแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีเบื้องต้นในการดีดจะเข้นะครับ ซึ่งวิธีการดีดจะเข้นะครับ จะเริ่มจากการตั้งมือนะครับ ให้ตั้งมือทำองศาแบบนี้นะครับ แล้วนำไม้ดีดใช้นิ้วโป้งนะครับ ในการกดให้ไม้ดีดตั้งตรงนะครับ ซึ่งเทคนิคแรกนะครับ ในการดีดจะเข้นะครับ นั่นก็คือการดีดไม้เข้าไม้ออกนะครับ โดยวิธีการดีดนะครับ ก็จะดีดอย่างนี้นะครับ และตอนจบของการดีดทุกครั้งจะอยู่ที่ไม้เข้านะครับ ตอนน้องๆดีดทุกครั้งนะครับ ต้องใช้ข้อมือในการสะบัดนะครับ พอหลังจากที่เรารู้เทคนิคการดีดเข้าดีดออกเป็นจังหวะแล้วนะครับ และเริ่มฝึกได้แล้ว เราก็ทำการดีดให้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆเร่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเมื่อเราเร่งจังหวะการดีดไม้เข้าไม้ออกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ของการดีดจะเข้นั่นก็คือการกรอจะเข้นั่นเองครับ ซึ่งวิธีการกรอจะเข้นะครับ ก็จะเกิดจากการชำนาญของการดีดไม้เข้าไม้ออกนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการกรอของจะเข้นะครับ ก็คือการดีดไม้เข้าไม้ออกให้เร็วขึ้นนะครับ และจังหวะจะคงที่สม่ำเสมอนะครับ และทุกครั้งของการดีดจะเข้นะครับ ต้องจบที่ไม้เข้าเสมอครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอบคุณคุณครูอาจารย์ดนตรีไทยทุกท่านนะครับ ที่ได้ให้ผมนะครับนำความรู้และเทคนิคนะครับ มาเผยแพร่ให้กับน้องๆที่สนใจทางด้านดนตรีไทยครับ สำหรับคนไหนนะครับที่ถูกใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องดนตรีไทยโรงเรียนอุตรดิตถ์ด้วยนะครับ หากคนไหนนะครับที่ต้องการสอบถามหรืออยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับด้านดนตรีไทย สามารถคอมเมนต์ทางด้านล่างได้นะครับ ขอบคุณครับ